พิมพ์กันขึ้นมานะฮะตอนนี้มีแบบอ๋อมีคนฟังนักเลงเก่ามาแล้วด้วยนะครับ โอ้ เดือดฮะเดือดเดือดจริงครับ เดือดเลยเดือดเหมือนสีแดงเลยครับสีแดงมันเดือดครับ ใช่ครับ เหมือนหมวกผมครับ ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ฟังหน่อยแล้วกันไหนๆก็ มี request กันเข้ามานะฮะแล้วเพลงก็กำลัง ปล่อยนะครับเพิ่งปล่อยไป เดี๋ยวผมจะลองร้องเป็นเวอร์ชั่นผมดูแล้วกันนะครับ <coughs> ฮึกขันนอนกันมาพอแล้ว อย่าทำอย่างนั้นเลย จากใจนักเลงเก่า โอ้ ฉันเดินทางนี้มาก่อนแล้วแต่มันก็เหมือนเคย สุดท้ายก็ว่างเปล่า โอ้ ตีรันฟันแทงกูเคยแล้วที่มึงเคยทำกูเคยแล้วที่เจ๋งว่ามึงก็เคยทำไอ้เรื่องเลวๆเรื่องนี้ย้ำกูทำมาก่อน โอ้ ทำตัวเองให้เดือดร้อนคนมองพ่อแม่ไม่สั่งสอนฉันสอนแต่กูไม่เคยจำผิดหวังในสิ่งที่กูทำในทุกๆตอน โอ้ สุดท้ายก็ว่างเปล่า มันก็แค่เรื่องราว เริ่มจะคมมีดแล้วก็กระสุนเพราะว่ากูเรียกกูอยากจะนอนลมกูไม่เคยกลัวแม้จะโดนลุมแต่กะลีแม่งดักโจทย์แม่งก็รอซุ่มกูไม่สนใจแม่กูโดนกลุ่มเพื่อกำมาจากฝูงกูคิดว่าเนี่ยคุ้มตำรวจมันก็ชุงแล้วแม่จะโดนอุ้ม4 ทุ่ม 5 ทุ่มกูจะตีมึงไงยุ่งมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเจ๋งไม่ใช่เหรอว่าเสียงปืนดังพวกมึงแม่งเสือกเหวอปังปังปังยังตีกันอีกเลยคิดหน่อยว่าพ่อหนุ่มอย่าเสลอจะมันเจอหากแม่มึงนอนป่วยพ่อมึงนอนมึงอาจจะเห็นค่าชีวิตไอ้เพื่อนเกลอเพลอเลอมัวเมาคำเดียวถ้าเพื่อนแล้วมึงจะเสียใจกันก็ทำให้เพื่อนเพ้อตีรันฟันแทงกูเคยแล้วที่เจ๋งกว่ามึงก็เคยแล้วที่เจ๋งกว่ามึงก็เคยทำไอ้เรื่องเลวๆเรื่องไรยำกูทำมาก่อน โอ้ ทำตัวเองให้เดือดร้อนคนมองพ่อแม่ไม่สั่งสอนท่านสอนแต่กูไม่เคยจำผิดหวังในสิ่งที่กูทำในทุกๆตอน โอ้ สุดท้ายก็ว่างเปล่า มันก็แค่เรื่องราว นั่นแหละผม ร้องได้นะประมาณนี้ <laughs> นะครับ ยังไงก็ฝากเพลงนักเลงเก่าด้วยนะ